คลิปนี้จะมาแนะนำ top ห้า อันดับตำแหน่ง LB และ RB OVR แปดสิบถึงแปดสิบสี่ นะครับ สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้จะมาแนะนำ top ห้า อันดับตำแหน่ง LB และ RB OVR แปดสิบถึงแปดสิบสี่ นะครับ จะเป็นนักเตะราคาถูกและดีนะครับ ก็ทั้งหมดนี้เราจะเน้นค่าพลังในเรื่องของเกมรับนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะนำค่าพลังมาเฉลี่ยกันว่าใครจะมีค่าพลังที่ดีที่สุด และมีจุดเด่นจุดด้อยในเรื่องไหนกันบ้างนะครับ โอเค เราก็ไปดูกัน top ห้า อันดับตำแหน่ง LB และ RB จะมีใครกันบ้าง และตัวไหนเป็นตัวที่เราตามหานะครับ โอเค เราก็ไปเริ่มกันที่ตำแหน่ง LB อันดับที่ ห้า กันก่อนเลยนะครับ อันดับที่ ห้า ก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ ห้า ตัวที่หนึ่ง ตาเกียวฟิโคน่าจะอ่าน น่าจะอ่านว่านี้นะ ตาเกียวฟิโคนะครับ OVR แปดสิบ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เท้า ห้าสิบสอง นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของตาเกียวฟิโคนะครับ ค่าพลังที่โดดเด่นมากที่สุดก็จะเป็นสภาพร่างกาย รองลงมาก็จะเป็นการตั้งรับนะครับ ตัวนี้ค่าพลังก็เน้นในเรื่องของค่าพลังการตั้งรับนะครับ ค่าพลังโดยรวมก็ถือว่าดีนะ การส่งบอลการเลี้ยงบอลก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่การตั้งรับสภาพร่างกายถือว่าดีนะครับ ใน OVR แปดสิบ เนี่ยค่าพลังเท่านี้ถือว่าโอเคเลยนะ Work Rate สำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการตั้งรับสูงเนี่ยถือว่าดีนะครับ ตัวนี้พลังแฝงก็ดีนะครับ มีเน้น tackle หม่งลูกทรงพลังก็ดี ราคาตอนนี้ก็ สองแสน แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ ห้า ตัวที่ สอง มาลูซิก น่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะครับ มาลูซิก OVR แปดสิบ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เลยนะครับ เท้าก็ให้มาดีนะ ซ้ายสี่ ขวาห้า ค่าพลังโดยรวมถือว่าดีนะครับ ในเรื่องของฝีเท้าก็ดีด้วย เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของมาลูซิก ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกาย รองลงมาก็จะเป็นการตั้งรับนะครับ ค่าพลังโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ work rate ก็ดีนะครับ สูงต่ำ ราคาตอนนี้ก็ประมาณ สองแสน นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ ห้า ตัวที่ สาม เลโอนินโด น่าจะอ่านว่าเลโอนินโดนะครับ OVR แปดสิบเอ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เท้าก็ให้มา ห้าสิบสาม นะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของเลโอนินโด ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกายการตั้งรับ รองลงมาก็จะเป็นการเลี้ยงบอลแล้วก็ฝีเท้านะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนสูงก็ดีด้วย ตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของเกมรับแน่นอนครับ ความเร็วการวิ่งก็พอใช้ได้นะ Work Rate ก็กลางสูงนะครับ ถือว่าดีเหมือนกัน ถ้าเน้นในเรื่องของเกมรับ ราคาตอนนี้ก็บวกลบอยู่ที่ประมาณ สองแสน นะครับ โอเค เราก็ไปดูอันดับที่สี่ อันดับที่สี่ก็ เบนเซไบนี่ OVR แปดสิบ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ดูจากค่าพลังโดยรวมเบนเซไบนี่ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของเบนเซไบนี่ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกายรองลงมาก็จะเป็นการตั้งรับนะครับ ก็เน้นในเรื่องของเกมรับแน่นอนครับ ตัวนี้ค่าพลังโดยรวมก็ดีอยู่แล้วนะครับ การส่งบอลก็ดี การเลี้ยงบอลก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใน OVR แปดสิบ ให้ค่าพลังประมาณนี้ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะ Work Rate กลางๆก็ยังถือว่าพอใช้ได้นะครับ ในเรื่องของเกมรับ ราคาตอนนี้ก็ประมาณ สองแสน นะครับ บวกลบ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สาม ไปไหนวะเนี่ย อ่า อยู่นี่ เบนเซไบนี่อีกแล้วนะครับ OVR แปดสิบสาม ไปเดี๋ยวเราก็ไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของเบนเซไบนี่ร่างนี้กันนะครับ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกายรองลงมาก็จะเป็นการตั้งรับนะครับ ร่างนี้ก็ถือว่าอัปเดตมาจาก OVR แปดสิบ เลยก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้อยู่เหมือนกัน ค่าพลังก็ดี บวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ Work Rate ก็ยังเป็นกลางๆอยู่นะครับ อ่า ราคาก็จะประมาณ ห้าแสน บวกลบนะครับ ราคาก็โดดขึ้นมาหน่อยนะฮะ โอเค เราก็ไปดูอันดับที่สอง อันดับที่สองก็จะมีทั้งหมด สองตัวเลยนะครับ เราไปดูอันดับที่สองตัวที่หนึ่ง ตัวแรกเลยก็ เมนดี้ OVR แปดสิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เท้าก็ให้มาดีเลยนะครับ ซ้ายห้าขวาห้าเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของเมนดี้ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกายรองลงมาก็จะเป็นฝีเท้านะครับ ตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของความเร็วแล้วก็สภาพร่างกายที่ดีนะ ค่าพลังโดยรวมถือว่าดีมากเลยนะครับ การส่งบอลการเลี้ยงบอลก็ถือว่าโอเคนะ work rate ก็ให้มาดีนะครับ สูงสูง พลังแฝงก็มีเลี้ยงเร็วด้วย ราคาตอนนี้ก็บวกลบอยู่ที่ แปดแสน นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูอันดับที่สอง ตัวที่สอง ลุคชอ OVR แปดสิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เท้าก็ซ้ายห้าขวาสองนะครับ ดูจากค่าพลังโดยรวมก็ถือว่าดีนะ สภาพร่างกายกับการตั้งรับ ไปเดี๋ยวเราก็ไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของลุคชอ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกาย รองลงมาจะเป็นการตั้งรับกับการส่งบอลนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ส่งบอลดีอยู่เหมือนกันนะ ฝีเท้าก็ไม่ถือกับว่าช้านะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้ work rate กลางๆก็ยังน่าใช้นะครับ ราคาตอนนี้ก็บวกลบอยู่ที่ สี่แสน นะฮะ โอเคครับ เราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับ อันดับที่หนึ่งก็จะเป็น แดนเบิร์น OVR แปดสิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เลยนะครับ เท้าก็ให้มา ห้าสาม นะฮะ ฝีเท้าก็ช้านิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของแดนเบิร์น ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกาย รองลงมาก็จะเป็นการตั้งรับนะครับ ตัวนี้ถ้าเน้นในเรื่องของการตั้งรับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เน้นรับอย่างเดียวอะส่งบอลการเลี้ยงบอลก็ถือว่าทำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะตัวนี้ work rate ก็ถือว่าดีนะครับ กลางสูง ราคาก็จะประมาณ สองแสน นะครับบวกลบก็สำหรับแดนเบิร์นก็ได้คว้าอันดับที่หนึ่งในเรื่องของการตั้งรับที่ดีนะครับตำแหน่ง LB โอเคครับแล้วก็ไปดูตำแหน่ง RB แล้วก็มาเริ่มกันที่อันดับที่ห้าเลยแล้วกันนะครับ อันดับที่ห้าก็มีทั้งหมดสองตัวอีกแล้วนะครับเรามาดูอันดับที่ห้าตัวที่หนึ่ง ไว้ OVR แปดสิบสาม ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเลยนะครับเท้าก็ให้มาดีนะซ้ายสี่ขวาห้าเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของไว้ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการตั้งรับรองลงมาก็จะเป็นสภาพร่างกายนะครับตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของเกมรับแน่นอนครับไว้หลายๆคนน่าจะเอาตัวนี้ไป train อยู่แล้วนะครับเห็นเยอะอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ work rate ก็ดีนะครับกลางสูงท่านี้ในเรื่องของเกมรับก็ถือว่าน่าใช้นะครับ ราคาตอนนี้ก็บวกลบอยู่ที่ ห้าแสน นะฮะ โอเคแล้วก็ไปดูอันดับที่ห้าตัวที่สองอันดับที่ห้าตัวที่สองก็จะเป็น ฟอย OVR แปดสิบ ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเท้าก็ซ้ายสามขวาห้าเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของฟอยค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกายการตั้งรับรองลงมาก็จะเป็นการเลี้ยงบอลนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ครองบอลดีเหมือนกันนะตัวนี้การตั้งรับดีสภาพร่างกายก็ดีด้วย work rate ก็ถือว่าดีนะครับกลางสูง มีพลังแฝงเน้น tackle ด้วยนะครับถือว่าพอใช้ได้นะครับในเรื่องของเกมรับ ราคาตอนนี้ก็บวกลบอยู่ที่ สามแสน นะฮะโอเคแล้วก็ไปดูอันดับที่สี่ อันดับที่สี่ก็จะเป็น จะเป็นใครไปไม่ได้เลยตัวนี้ต้องติดอยู่แล้ว Walker OVR แปดสิบสี่ ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเท้าก็ให้มาซ้ายสองขวาห้านะครับตัวนี้ดูจากค่าพลังโดยรวมถือว่ามีความเร็วที่ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของ Walker ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกายรองลงมาก็จะเป็นฝีเท้านะครับค่าพลังโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับทรงบอลก็ดีเลี้ยงบอลก็ดีนะครับ work rate ก็สูงสูงนะครับให้มาดีลุกได้รับได้นะครับ พลังแฝงเลี้ยงเร็ว ราคาตอนนี้ก็จะประมาณหนึ่งล้านสองแสนนะครับ โอเคเราก็ไปดูอันดับที่สามอันดับที่สามก็จะเป็น เกียวไชด้า น่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะครับ OVR แปดสิบสอง ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเลยนะฮะเท้าก็ให้มาซ้ายสามขวาห้าเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของเกียร์ไทด้า ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกายรองลงมาก็จะเป็นการตั้งรับนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ตั้งรับที่ดีนะครับการเลี้ยงบอลก็ถือว่าโอเคนะครับ work rate ก็กลางๆนะครับพลังแฝงก็มีเลี้ยงเร็วแล้วก็หม่งลูกทรงพลังด้วยนะครับถือว่าดีนะตัวนี้ ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สองแสน นะครับบวกลบก็ถือว่าเป็นตัวที่ถูกและดีด้วยนะฮะแต่ต้อง train นะครับพวกนี้ OVR น้อยๆนี่ต้อง train หน่อยนะครับ โอเค ไปครับเราก็มาดูอันดับที่สอง อันดับที่สองก็จะเป็น พอต OVR แปดสิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เท้าที่ถนัดก็ซ้ายสามขวาห้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของพอต ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการตั้งรับ รองลงมาก็จะเป็นสภาพร่างกายนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ตั้งรับที่ดีนะครับ และหลายคนน่าจะใช้ตัวนี้กันเยอะนะครับ เห็นเทรนกันเยอะเลยนะ ค่าพลังโดยรวมก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่การส่งบอลกับการเลี้ยงบอลเนี่ย ถือว่าแย่นิดหน่อยนะครับ work rate ก็กลางๆนะครับ มีการยิงประตูจากที่ไกลด้วยเหรอ ค่าพลังการยิงก็ให้มาน้อยนะครับ แต่มีพลังแฝงในเรื่องการยิงประตูจากที่ไกลก็โอ้โห ก็ต้องรอดูนะครับว่ายิงลูกไกลจะเป็นยังไงนะฮะ ราคาตอนนี้ก็ประมาณ สองแสน นะครับ บวกลบ โอเค แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับ อันดับที่หนึ่งก็จะเป็น เจม OVR แปดสิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เท้าที่ถนัดก็ซ้ายสามขวาห้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของเจม ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกาย รองลงมาก็จะเป็นการยิงนะครับ ดูจากค่าพลังของเจมเนี่ย น่าจะยืนตำแหน่ง ซี เอ็ม มากกว่า RB นะครับ เพราะว่ามีการยิงที่ดีด้วยนะฮะ ค่าพลังโดยรวมก็ถือว่าดีนะครับ รับดี ส่งบอลดี เลี้ยงบอลดี ยิงก็ดีอีก ฝีเท้าก็พอได้นะครับสำหรับเจม work rate ก็สูงกลางนะครับ น่าจะสูงสูงสักหน่อยนะเจมสำหรับเจมเนี่ย ถ้าให้ work rate มาสูงสูงก็จะถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้อีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ราคาก็จะประมาณ หนึ่งล้านบวกลบเลยนะครับสำหรับเจม โอเคครับสำหรับเจมก็ได้คว้าอันดับที่หนึ่งในเรื่องของเกมรับตำแหน่ง RB ไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม